ฝึกอบรมยังไงให้ได้ผล ได้ผลที่ว่านี้คือ คนที่ร่วมฝึกอบรมนำสิ่งที่ เราพยายามถ่ายทอดเอาไปใช้จริงในที่ทำงาน เป็นปัญหาสำคัญครับ ผมก็เลยพยายามค้นคว้าแล้วก็หาทางทำให้มันได้ผลทำให้คนเรียนเอาไปใช้จริง เริ่มอย่างนี้ครับ จากการวิจัยพบว่าความคาดหวังที่หัวหน้ามีต่อ ผู้ร่วมสัมมนา เป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้เกิดการนำไปใช้ดังนั้น ผมจะ ส่ง message นะครับอาจจะเป็นไฟล์อาจจะเป็นการ ส่งอีเมลไปให้กับหัวหน้าของผู้ที่ร่วมสัมมนาก่อนถึงวันสัมมนานะครับ เพื่อให้เขา เรียก ลูกน้องเขามาคุยว่าการสัมมนาครั้งนี้สำคัญนะ หัวหน้าคาดหวัง อะไรจากการสัมมนาครั้งนี้ เอาละครับดังนั้นผู้เรียนจะมาพร้อมกับความตั้งใจจริง เมื่อมาร่วมเข้าสัมมนา ผมจะเริ่มปฏิบัติการแรมกับผู้ร่วมสัมมนาครับ R ผมจะสร้าง rapport นะสร้างความคุ้นเคยสร้างความเป็นกันเองกับผู้ร่วมสัมมนา A attention ผมจะแหย่ให้เขาสนใจว่า ถ้าเขาเก่งในเรื่องที่เราจะ สัมมนากันแล้วเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรต่อเขาบ้าง M main message ผมจะโปรยให้เห็นครับว่า เราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้างเพื่อให้เขาเตรียมสมองไว้รองรับเรื่องราวต่างๆและ P plan ผมเตรียมการสัมมนาไว้ยังไงอยากให้เขาทำอะไรผมจะบอกเขานะครับเอาละเมื่อพร้อมแล้วเราก็จะเริ่มสัมมนากัน ในการสัมมนา ผมจะ พยายามไม่ให้เขาต้องจด ในสิ่งที่เราสอน ผมอยากให้เขาใช้ความคิดใช้เซลล์สมองทั้งหมดในการทำความเข้าใจในการค้นหาคำตอบในการคิดวิธีที่จะประยุกต์เอาไปใช้ นะครับ ดังนั้นอย่าจดอย่าเปลืองเซลล์สมองอย่าเปลืองเวลาอย่าเปลืองสมาธิไปใช้ในการจด ในการสัมมนานะครับเราจะมีการเล่นเกมกันเป็นส่วนใหญ่นะฮะ เพื่อแล้วเกมส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ใช่เกมแบบมะละกอกล้วยส้มนะครับแต่เป็นเกมที่ ค้นหาคำตอบเป็นเกมที่ช่วยกระตุ้นและจูงใจให้เขาค้นหาคำตอบ นะครับ จะมีการ role play กันแต่ role play เนี่ยไม่ได้ให้เขามาแสดงหน้าห้องนะครับเขินตายเลยนะฮะแต่ว่าจะเป็นการแสดงในกลุ่มย่อยๆจะแบ่งเป็น3คนครับนะฮะ Mr. A B C นะ A ใช้สิ่งที่เราสอนกับ B C เป็นพรายกระซิบเป็น observer เป็นคนให้ feedback เวียนกัน3รอบดังนั้นคนคนหนึ่งนะครับจะเป็นผู้ใช้ทฤษฎีนั้น ในรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งเขาจะเป็นฝ่ายรับครับเขาจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า ถ้าสมมุติว่า คนหนึ่งมาใช้วิธีนี้กับเขาเขารู้สึกยังไงนะและ บางรอบก็จะเป็นบทบาทของ โค้ช ของผู้สังเกตการณ์ของผู้ให้ feedback เจอไป3รอบนี่นะครับเข้าใจถึงกระดูกเลยครับนะฮะ แล้วก็ ในระหว่างการสัมมนาเนี่ยบางทีผมก็ประยุกต์เอาเพลงมาใช้นะครับเพลงอาจจะยกตัวอย่างสัก2เพลงครับเพลงหนึ่งคือเพลงต้องดีกว่าเก่า นะครับ ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าต้องดีไปกว่าวันวานต้องแซงตัวเราต้องแซงคนเก่าให้ตามไม่ทันนะ อันนี้เป็นสำหรับหลักสูตรทั่วๆไปและมีเพลงพิเศษครับสำหรับหลักสูตร creative เพลงสีสันของความแตกต่างนะครับสักท่อนหนึ่งนะครับ ถ้าเสียงนกร้องไม่ต่างกันดนตรีมีเพียงโน้ตเดียวก็น่าเบื่อ คนเราถ้าคิดไม่ต่างกันจะมีอะไรที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมา เสียงอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับแต่เนื้อหาได้ใช่ไหมครับเอาละ และเมื่อการสัมมนาจบลง นะครับ ทำยังไงล่ะถึงจะเนื่องจากเขาไม่ได้จดเราไม่ให้เขาจดในช่วงสัมมนาทำไงดีครับ ในระหว่างสัมมนาทั้งวันนะครับเราจะมีพนักงานที่คอยบันทึกเลคเชอร์ครับบันทึกคำบรรยายบันทึกคำถามคำตอบบันทึกกรณีศึกษาต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อให้ผู้เรียนนั้นเนี่ยสามารถนำไปทบทวนได้ และยิ่งไปกว่านั้นครับ เราจะมีเราเรียกว่า reminding card ครับเราจะมีการ์ดเล็กๆที่ รวบรวมประเด็นสำคัญสำคัญในการนำไปใช้นะครับใส่เป็นสมุดเล่มเล็กๆเพื่อให้เขาพกติดตัวไปได้ในระหว่างทำงานนะครับ ก่อนที่จะไปใช้เรื่องนี้เอ้าพลิกขึ้นมาดูนิดนึงสินะฮะ ในระหว่างรอรถในระหว่างรอลิฟต์ในระหว่างกินกาแฟอ้าวพลิกขึ้นมาดูสิเป็นเล่มเล็กๆพกติดตัวได้ตลอดซึ่งไอเนื้อหาข้างในนะครับส่วนหนึ่งทีมงานจะเตรียมไว้ให้ครับเป็นเรียกว่าเนื้อหาแบบตามหลักสูตรแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ มีการ์ดบางการ์ดมีบางหน้าที่ผู้เรียนเนี่ยสามารถเขียนเรื่องราวของตัวเองได้เป็นเรียกว่าเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะฮะ มี2อย่างนี้ก็มั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับว่า ผู้ร่วมสัมมนาจะนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ในการทำงานจริง และยิ่งไปกว่านั้นครับ ในฝันเลยนะครับ เราอยากจะมีเวลาสัก15นาทีคุยกับหัวหน้ากับของผู้ร่วมสัมมนาครับเพื่อที่จะ brief ให้ฟังครับว่า เราได้คุยกันเรื่องอะไรบ้างเราได้สอนลูกน้องเขาเรื่องอะไรบ้างแล้วขอร้องให้เขาช่วยให้การสนับสนุน ให้เขาช่วยเตือนลูกน้องเขาที่จะนำสิ่งที่เรียนรู้มาใช้ในชีวิตการทำงานจริง และทั้งหมดทั้งปวงนี้ครับ เป็นสิ่งที่อาจจะแตกต่างไปจากบริษัทสัมมนาอื่นแต่เป็นสิ่งที่ผมเชื่อมั่นครับว่าจะทำให้ผู้เรียนผู้ร่วมสัมมนาผู้ร่วมฝึกอบรมนำสิ่งที่เราสอนนำสิ่งที่เราคุยตามหัวข้อหลักสูตรต่างๆไปใช้ในชีวิตการทำงานจริง และนี่เป็นวัตถุประสงค์และนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการฝึกอบรมครับ แล้วเจอกันนะครับ